สองห้า ล้านแสนห้า
เครื่องยนต์เป็น
โอ้
นะครับ น่าจะตัวเดียวกันกับโม่เป็นร้อยสามสิบสี่ เป็นร้อยสามสิบ
เครื่องลมมัน
โอ้ย
ตักลมนะตักฟังนี่นะ
โอ้เสียงไหม อู้ รถสิบล้อวิ่งมาเด้อบัดนี้
จ้าจ้าเขาไปนั่งนะจ้าก ลัว ห้าพันใช่ไหมเนี่ย
อืมตัวห้าพันตัวเนี้ย
อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรนะสิบเอ็ดใช่ไหม
สิบเอ็ด
รุ่นตัวใหม่ล่าสุดตัวใหม่
อืม
ตัวใหม่
อือหือ
นี่ออกมาขับเองเลยนะคะ
เสียต้นขับเองเนี่ยครับ อันนี้หมวดไหนนี่ อันนี้ใช้หมวดไหน
ไม่รู้พี่ S S S ครับ
ฮะ
แต่ผมไม่ได้เร่งเครื่อง
อันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องเลย
ครับ จะขับเอวีเซฟเซฟไปเรื่อย S
H H
S นี่
S
ครับ
โอ้
เร่งเร่งตัวนี้
เร่งนิดเดียวเอง
ครับเร่งนิดเดียว
ป๊าด
ถ้าว่าเร่งสุดเอาไปอยู่นะครับ
โอ้โห
ขับเบไปเรื่อยประหยัดน้ำมัน
อ
ขับไปืเรื่อยครับ
ม ถ้าสมมติถ้าเราเปลี่ยนโหมดอ่ะ
โบครับโบ
ไม่สมมติถ้าเราเปลี่ยนโหมด
เป็นช่างเขาบอกว่าหัดไปก่อนเดี๋ยวเขาจะบอก
ไม่ใช่ตัวนี้
เออเห็น เออครับ
นี่ไงอันนี้ E อันนี้
อี
H อันนี้เร็วสุด
บอ
ใช่
เอาในผมลอยผม
ก็เวลาเราเปลี่ยนโหมดเราก็เปลี่ยนตรงนี้แหละอันนี้ S
อ๋อครับ
ใช่ถ้าพี่อยากเปลี่ยนอันนี้คือปานกลางตัว E
อ๋อ อ๋อ เอสเอสปกติ
ใช่ครับ ใช่
อ๋อเอา S เนาะ
อันนี้ H คือไวที่สุด แล้วก็ตัวนี้คือกระต่ายกับเต่าก็คือเวลาพี่เดิน
โอ้ ครับ
เออเห็นไหมมันจะมีรูปกระต่ายกับเต่า
อ๋อครับ
เออตอนนี้มันเป็นเวลาพี่เดินอ่ะ
ครับ
ถ้าพี่เดินช้าๆก็เดินเต่าเวลาเดินไวก็พี่ก็กดตรงนี้
ครับ
มันจะเป็นหมวดเนี่ย
ตาย
ใช่
เตาเนาะ
อันนี้ก็ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าถ้าเร่งสุด
อ๋อ
ถ้าพี่ลองตักตักหมวด H ดูอ่ะ
จวดเลย
ก็ลองดูอ่ะ ลองเร่งให้สุดเลยลองเร่งเร่งให้สุดดู
อ๋อ
อ่าอันนี้โหมด H เนี่ย เมื่อกี้โหมด S ลองฝั่งโน้นฝั่งโน้นตักฝั่งโน้นเอา เอาลองตักลมดูเอา เร่งให้สุดเลย ลองได้แค่สุดดูดิ
โอ้ยเดี๋ยวตรงมันจะตรงอยู่ตรงหน้า
ฮะ
มันจะอยู่ตรงหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาใหม่ผมผมเป็นคนล้างรถ เขาเข้าใจเลยจะว่าผมเลย
โอเคโอเค
ไม่ได้ยิงครับ จะว่าใจ
อะไรหรอจะว่าอะไรนะ
แกเป็นคนถนอมรถนะครับ ก็ยังว่าแหละ
ไม่กล้า
ไม่กล้าเร่งแรง
ไม่กล้าเล่นแรงเล่นแรง
ใช่ อันนี้ก็ไวสุดแล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวเฮด
ภายในก็คือออกแบบคำนึงถึงความสบายของผู้ ใช้งานผู้ขับ
อันนี้เฮดนะนี่
โหมดอะไร
เฮด
โหมด H
อืม
อันนี้เฮ็ดแล้ว
เฮดแต่ว่าเร่ง ประมาณสองแก๊ก เร่งไม่ เนี่ยคือเร่งสุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วใช่ไหม
เนี่ยสุด น่าจะสุดฟังเสียงเครื่องดูอะ เนี่ย อู้เสียงมันอะโหลดวูบู
วอลโล่ เจ็ดลูกนะคะวอลโล่วอลล่าเจ็ด
เฮ้ย <laughs> เจ้าเฮ็ดหยัง
โพยค่ะ
โอยป่าชาติ
ป๊าด
อ่าป่าชาติโพยมานะคะต้องพูดแบบตามนี้
โอ้
ถึงจะถูกต้องข้อมูลแน่นค่ะ
ดูครับสรครับ
เครื่องมือทำมาหากินป่าชาตินะคะบอกว่าห้ามทิ้งเป็นโพยทำมาหากิน
ห้ามทิ้ง
เครื่องมือทำทำกินของป่าชาตินะครับ
โกเบเกอร์ เอส เค ร้อยสี่สิบ แอลซี
อืม
ขีดสิบเอ็ด
ต้องพูดตามอันนี้ราคาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออะไรเนี่ย
น้ำหนักค่ะคุณจ๋า
อ๋อน้ำหนัก
โอ้โห
อืม
ก็กระเทินคุณไม่ถ่ายตัวนี้อะ
ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเลยใช่ไหม
อันนี้ราคาเท่าไหร่นี่
ศูนย์แปดแปดครับ ครับผมสุภาพร
เอาก็ราคาก็อยู่ที่
สามหกเก้า
อันนี้ก็ซื้อเงินสด
อื
สามล้านสองแสน
ม
เจ็ดห้าสามหก
ห้าหมื่น
โอ้โห
สามล้าน
สามล้านนะคะราคาเงินสด
สามสองห้า
สามล้านสองแสนดูเสียวุฒินะครับ ก็ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ขอ Wi-Fi ครับพร้อมนะครับ ก็
ค่ายค่ายอะไรเรื่องครับ
อ๋อ พี่บุญนี่ขอ
นี่ขายขายคันนี้ขายอีก
เอา
สี่สิบห้านะครับคันนี้ เป็นเอ่อ
ขายเทเลอร์
ใช่ขาเทเลอร์คันนี้ด้วย เพราะว่าเก็บไว้คันใหม่แท่นเตี้ย นี่บอก คือไหม
อืมสวยสวย
หรือจะเอา
นี่แหละ
แบบนี้เลยใช่ไหม
อืม สวย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน
ดำ
เพราะเพราะว่า ผมจะเอา เอาไปทำเบาะ คัน รถแห่นะครับเดี๋ยว ถ่ายรูปไว้ เนี่ยครับ ถ่ายไว้ ว่าไงครับป่าชาติ
แกนั่งคนเดียวอ่ะ
เอาพี่
เดี๋ยวไปลงไอ้บ้านโคกมะขาม
เกือบสองร้อยกว่าพี่
พรุ่งนี้น่าจะทำงานวันแรกด้วย
ครับก็เลยเขาเอารถ
พรุ่งนี้ทำงานมันแรกพับปากบ่ออยากจะมาถ่ายอยู่
ปล่อยเขา ถึงวันที่สิบห้า ถึงวันนี้แหละรถมา
อยากจะมาถ่ายนี่ตัน
แต่เขา ก็ยังว่าเราเขาอยาก
ตันกึกเลย ตัวนี้ตันนะครับตัน ระบบไฮดรอลิก
อ่ะให้คืน
ตัวนี้ปรับเอ่อ control ได้ครับแล้วแต่ คนไหนถนัดนะครับแล้วแต่คนไหนถนัด ดูข้างล่าง โอ้โหโหโห ดูข้างล่าง รถใหม่ก็อะไรอะไรก็ดีหมดนะครับ ดีหมด เจ๊จ๋าหันมานี่ หันมา
รู้ได้ไงประหยัดน้ำมันขับ
หนึ่งสอง เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันนะรถนี้
ตัวนี้ใช่ไหมประหยัดน้ำมัน
มันก็
สรอ
ซื้อเลยให้เสียลมซื้อให้
สามสองห้าบ่ค่ะ
อืม
สามสอง
สามสองห้าครับตามสุดรถหาหมื่นสามสอง
สามสอง
สามสอง
ลดห้าหมื่น
ลดห้าหมื่น
ถูกกว่านั่นบอก
ทุกคนนะพี่
ถูกกว่าร้อยสี่สิบบอก
เอาก็อันนี้ก็ร้อยสี่สิบ
ตัวเก่ามันตัวเก่าสามหนึ่งครับตอนแรกผมจองสาม
ตัวแปดนะตัวแปด
ไม่ใช่สามสี่บอก
ตอนแรกผมจองรุ่นรุ่นรุ่นของเสียสัน
เออ
อืม
ตอนนี้เขาบอกว่าตัวนี้จะมาผมก็เลยรอ
รอ
แต่คนเราบอกว่าโอ้ยขายแมคโครไม่ได้ไม่มีตังค์ผมก็เลยตัดโซนให้คนดูไปเลยก็ต้องมามากัน
สุดจัดเลย
ครับถ้าเลิกกันไหม
อันนี้ ทำเรื่องจองนี่โดนบ่คะ
บ่โดนครับเพราะว่าเงินสด
ถามเขานี่เหมือนจะซื้อเนาะ
ถ้าว่าถ้าผ่อนมันต้อง
อืม
statement ต้องรอตรวจสอบ
จะซื้อบ่
จะซื้อเผื่อ
อืมสดนี่ไม่ต้องรอเลย
ครับมันต้องรอเลยพี่
ค่ะ
ก็คือว่า ดูดูดูบัญชีเงินหมุนออกหมุนเข้าครับ ก็ผมปล่อยดอก
ก็ว่าง่ายๆบัญชีเขาเงินไหลขนาดนั้นพี่น้อง
ปล่อยดอกแล้วก็
อืม
เงินเขาเงินออก
ก็ก็ก็เงินกู้ก็
อืม
แสนครับ
อืม
เงินเงินเขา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 ปล่อยดอกตัดตัดดอกครับ
ก็พี่วุฒิไงจะออกอ่ะ ก็พี่วุฒิว่าจะออกไง
ปล่อยในโคกเมืองร้อยยี่สิบ
เออ
เศรษฐีนะครับ ต้นไทยเจริญ
เสียขาดครับ
เสียขาด
ขาดแค่โลด
ขาดอย่างเดียวครับขาดผู้สาว
ต้น
ขาดผู้สาว
ผู้สาว
มากบ่จ้าเพิ่นขาดผู้สาว
คนคนคนอ้วนเขามามากพี่เอ้ย
โสด
โสดไหมนี่
โสด
โสดครับโสด
มีสเปคยังไงที่ว่าต้องการ
สเปคคือสอรอนะครับ
โอ๊ยไปปะผัวสะบ่กูหึจ้า
ไปไปจัดจะไป
แม่นบ่เออไปหาเรื่องผิดกันกับผัวกันหน้าวะ เพราะมันผิดกันเราเขา
ผัวน่ะ ซื้อเตาแก๊ส
ทางนี้เขาบ่รับเขาจะได้เอาเหรอ
<laughs> ผัวเธอซื้อเตาแก๊สมาง่ออย่าไปสน
เอออย่าไปโสด
อย่าไปสนเออซื้อแมคโครไหม
อันนี้เขาซื้อแมคโครใหม่ราคาสามล้านบ่แม่นสามี
เพื่อเด็กขับแมคโคร
ปาด
ฉันหยังเตาแก๊สสามพัน
ตามสุดครับ
เออสามพันอันนี้สามล้านเลยนี่
ถ้าส่งงวดบ่ไหวเดือนละหกหมื่น นอนหลับบ่
บ่รับค่ะ
นั่นล่ะ
บ่หลับครับ
นั่นแหละ
คือว่าผมต้องมีเงินพอรถค่อยซื้อ ครับถ้าว่าเขาซื้อมาส่งงวดรถก็หลายราคาก็ตัด
แม่น
เอา
นอนบ่หลับ
ครับตีนไกลหน้าผาก
เครียด เครียดเครียด
เงิน เงินพอรถค่อยซื้อครับแล้วก็
อันนี้กุญแจรีโมทด้วยบอก
บอกกุญแจธรรมดาเนี่ยรีโมทวิทยุ
รีโมทอะไรนั่น
นี่งวดแล้ว บ่มีงานก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเรายังสำบายใจตรงนั้นอยู่ค่ะเข้าใจเลย
แม่ครับ ครับ ครับผมมีงานกับลานจอดสบาย
เพราะว่า งานสมัยนี้หายาก
อืม หายาก
รถเยอะ
รถเยอะครับ
แต่มีแค่นี้ก็คือถือว่าครบทีมนะ
เอาเขาเหลือคือมีสองคัน
ก็สมมติผมซื้อมา
นี่ออกมาไหม
แปดสิบกว่าบ่ขายตัวนี้ มันก็สามารถเข้าซื้อสี่แสนกว่าเอาเขาต้องคิดแบบนี้
แมน
คันนี้ซื้อมาใหม่
ครับสมมติศักดิ์
ขายคันนี้ออก
ครับเอา
ไม่สนมาซักแบบนี้
แม่ครับ
สวนศักดิ์เหมือนกัน
ขายนะคะ ใครสนใจ
ครับ
เด็กกะ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
แต่ว่าผู้เขาไม่ขายเพราะว่าเงินมันนอนทุน
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยัง
เขาก็ต้องปล่อย
เอาหมุนหมุนหมุนได้
ไงก็รอชมคลิปต่อไปนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
รับสมัคร